วงง่าไงมันเฝ้ามามีทำไมนี่ฮะทำหน้าสลอๆขอดีๆหน่อยอุ้ยสองตัวอะไรมาเฝ้าออเราทำไมนอ้อไอที่มันเฝ้าออมามีทำไมคะเีเดี๋ยวหน่อยยุ้นจิดล่ะ